สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot นะครับ ช่องที่นำสาระดีๆเกี่ยวโลก cryptocurrency และบิตคอยมาสรุปให้เพื่อนๆฟังครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของการวิเคราะห์กราฟบิตคอยนะครับประจำวันจันทร์ที่ 26 เมษายน 2564 นะครับผมก็โดยในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้เช้านี้เนี่ยบิตคอยเองก็มีการได้กลับตัวขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับ หลังจากที่ทำ new low นะครับลงไปแตะประมาณ 47,000นะครับก็ต้องบอกว่าได้มีการพลิกตัวกลับมาได้นะครับแล้วก็ขึ้นมาละเหมือนจะมีการเบรกแนว trend line ที่เป็นขาลงขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวตอนนี้กราฟมันจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเรามาดูกันครับแล้วก็วันนี้เนี่ยโดยเนื้อหาที่ผมจะทำการวิเคราะห์เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน ซึ่งก็จะเป็น 5 ตัว top แรกของตลาดนะครับได้แก่ BTC Ethereum นะครับ Binance Coin นะครับ XRP แล้วก็ Cardano นะครับก็ไม่มีตัว Tether นะก็แยกไปเพราะเป็น stable coin นะครับก็โอเคก็ 5 ตัวนี้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับช่องของผมก็มีระบบ membership นะครับ ใครที่อยากเข้ามาจอยกันนะครับ มีไลฟ์นะครับมาคุยคำถามกันทุกสัปดาห์นะครับ ก็สามารถที่จะดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับผมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมคลิปกันดีกว่าครับ โดยก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ยก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้มีการซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัลแต่เพียงอย่างใดนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ทาง technical analysis เท่านั้นนะครับผู้ลงทุนเนี่ยควรที่จะนำไปวางแผนนะครับแล้วก็หาจุดเข้าจุดออกด้วยตนเองนะครับผมก็ควบคุมเงินต้นและคุมความเสี่ยงตัวเองให้ดีนะครับโดยจากครั้งก่อนนะครับที่ผมได้มีการวิเคราะห์เอาไว้เนาะก็คือตอนนี้เนี่ยกราฟของเราเนี่ยครับเข้าสู่ cycle ที่เป็น 5 นะครับข้างบนเรียบร้อยแล้ว คือตอนนี้เนี่ยภาพใหญ่นะครับภาพรวมนะก็คือจะเป็น 1 2 3 4 5นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเรากำลังจบ 3 ใหญ่นะครับเป็นไปได้นะที่จะจบ 3 ใหญ่นะครับซึ่งพอจบ 3 ใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้มันต้องลง 4 นะครับ4 ใหญ่นะครับก็ตามที่เราได้วิเคราะห์กันครั้งก่อนนะทีนี้เนี่ยกราฟเนี่ยได้มีการหลุดที่บอกว่าเรามองว่าเป็นเริ่มเป็น 4 ใหญ่แล้วเนี่ยก็คือกราฟได้มีการหลุดขาขึ้นนะครับชัดเจนก็คือใน time frame day เนี่ยนะครับ time frame day อันที่1นะครับก็คือ แท่งแดงนะครับนี่เนาะแท่งเนื้อตรงนี้เนี่ยหลุด EMA 50 ลงมานะครับซึ่ง ก็ในระยะกลางก็จะบ่งบอกถึงการที่จะเป็นการเปลี่ยนเทรนนะครับอาจจะเป็น sideway ออกข้างหรือจะลงก็ได้นี่ซึ่งตอนนี้ก็ลงมาระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าดูเนี่ยดูจากกราฟ day เนี่ยก็ยังไม่ได้ลงเยอะมากมายอะไรนะครับลงประมาณ 20%นิดๆนะครับผมก็อยู่ในระดับปกตินะครับก็ยังมองว่าอาจจะมีการ shoot ขึ้นมาแล้ว sideway ได้อยู่นะครับตามที่เคยคุยกัน ทีนี้มองไปที่ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องบอกว่ากราฟ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็มีการทำ low ที่ต่ำลงนะครับเนี่ย high ที่ต่ำลง low ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลง low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเองเนี่ยมองไว้ว่าตอนแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะ shoot นะครับมองเป็นแฟลตเนาะกลับมาแต่ปรากฏว่ากราฟนี่เฉลยออกมาแล้วว่าเป็นซิกแซกนะครับก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยเราพอจะรู้ว่ามันเคลื่อนไหวประมาณนี้นะครับก็คือเป็น A นะครับ B แล้วก็ C ตรงนี้นะครับเนาะก็โอเค เดี๋ยวผมขอลบอันนี้ออกก่อน นะครับ เนาะก็ซิกแซกเองผมยังไม่ได้สอนนะครับแต่คิดว่าน่าอาทิตย์นี้น่าจะได้เริ่มสอนแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้เนี่ยเงื่อนไขของการเป็นซิกแซกคืออะไรเอ่ยคือตัวฟิโบนัชชีนะครับใครที่ยังไม่ได้เรียนฟิโบนัชชีนะก็สามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ด้านบนเพื่อไปดูรายละเอียดต่อได้นะครับก็ฟิโบนัชชีเนี่ยตัว retracement เนี่ยเราก็กางมาปุ๊บมาถึงฐาน A เนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัว B เนี่ยครับไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือ 61.8 ได้ครับทำให้มีการทิ้งนะครับลงมาเป็นรหัส 5 ลงมา ซึ่งตัวกราฟนะครับตอนที่เป็นตัวปิดเนี่ยตัวสุดท้ายจำได้ไหมเพื่อนๆเพื่อนๆจำได้ไหมว่ามันต้องเป็นรหัส 5 นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยตัวของ B เองเนี่ยเหมือนจะทำเป็นตัวเป็นสามเหลี่ยมนะครับเนี่ยถ้าสังเกตนะมันจะทำตัวเป็นสามเหลี่ยมก็คือเป็น A B C D E นะครับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีการเบรกลงทำ1 2 3 4 5 นะครับนี่เนาะก็จะจบนะครับเพราะว่าจบรหัส 5 เรียบร้อยแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 นะครับแล้วก็จุดที่มัน turning point เลยนะครับก็คือการที่นะครับเกิด rejection นะครับบริเวณแนวต้านที่เราได้คุยกัน แนวต้านเรามีตรงไหนบ้างเรามี 3 แนวใช่ไหมเนี่ยก็อย่างที่บอกมี 3 แนวก็คือแนวนี้นะครับเนี่ยเนาะแนวที่มียอดนะครับมาจิ้มเยอะๆมีราคาจิ้มลงมาเป็นไส้แล้วเด้งขึ้นนะครับเนี่ยเนาะมีราคาจิ้มมาเป็นไส้เด้งขึ้นนะครับเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยราคาจิ้มลงมาเด้งขึ้นนะครับจุดนี้ก็จะเป็นแนวรับนะครับแนวรับที่เวลาราคาลงมาเนี่ยก็เป็นแนวรับแรก และตอนนี้เนี่ยมันทำตัวเป็นแนวต้านอยู่เพราะต้านไม่ให้ราคาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าจุดรับที่2นะครับก็คือตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงที่ราคาลงตรงนี้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นจุดที่มีราคาเห็นไหมเห็นไส้ไหมย่ำไส้ย่ำย่ำย่ำเนี่ยครับไส้ย่ำลงมาแตะแล้วเด้งขึ้น ลงมาแตะแล้วเด้งขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นบริเวณที่เป็นแนวรับสำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมบอกว่าถ้าเกิดมันหลุดแนวรับตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะลงไปหาตรงไหนครับเนี่ยเนาะแนวต่อไปนะอันนี้ซ้อนกันนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเนาะแนวต่อไปตรงนี้นะครับเนี่ยเนาะก็จะเป็นจุดที่นะครับเนี่ยมีราคาลงมาทิ้งไส้ลงมาเด้งขึ้น ตรงนี้มีราคาดันขึ้นไปแต่ว่าไม่ผ่านนะครับเนี่ยเราจะเห็น 3 แนวที่เป็นแนวรับคร่าวๆนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกหาจังหวะเข้าตามแนวได้ ทีนี้จังหวะเข้าของแนว 4 ชั่วโมงตรงนี้นะครับก็คืออย่างนี้เนาะเนี่ยราคามันจิ้มลงมา สิ่งที่เกิดอันแรกคือมันทำอะไรครับทำ divergence ถูกไหมนี่เห็นไหม อ่ะ นี่นะครับ ทำ divergence เห็นไหมทำราคาต่ำลงนะครับ RSI สูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะมองเป็น RSI แล้วคือมองว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนเทรนนะครับซึ่งก็เกิดจริงๆนะครับพอมีการดันกลับตรงนี้ไปก็มีการพุ่งนะครับทีนี้โอเคเรามองให้แล้วว่าตรงนี้ถ้าเราตี trend line คร่าวๆนะครับเนี่ยนะเห็นไหมว่าถ้าตีจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลบพวกนี้ออกก่อนสีม่วงนี้ออกด้วยนะครับนี่เนาะถ้าตีจากจุดนี้เนี่ยบริเวณนี้นะถ้าเราลากนะครับเราลากจากตรงนี้เนี่ยตั้งต้นมาแล้วลากให้ผ่านจุดสัมผัสแถวนี้เยอะที่สุดนะครับนี่เนาะก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยได้มีการ breakout ออกไปแล้วนะครับ breakout ราคาออกไปแล้วนะครับก็ผมเองเนี่ยมองว่านะครับมองว่ามันอาจจะเป็นแนวนี้ครับ อาจจะเป็นแนวนี้ก็คืออาจจะมีการที่ราคาพุ่งออกไปนะครับ แล้วลงมา retest revisit เนี่ยเหมือนทุกครั้งที่เราเคยคุยกันใช่ไหมเพื่อจะทำอะไรเป็นฟอร์มคล้ายๆ head and shoulder อ่ะคือเป็นไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา จากนั้นเนี่ยราคาวิ่งต่อไปได้นะครับ ซึ่งเป้าหมายผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันลง A B C ได้แล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราอาจจะมองว่ามันอาจจะเป็น A ใหญ่ก็ได้นะครับ เป็น A ใหญ่ก็ได้เนี่ยตรงนี้นะครับเป็น A ใหญ่ แล้วกำลังขึ้น B ใหญ่นะครับเนาะซึ่ง B ใหญ่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดตรงนี้เรามองเป็น A B C ใช่ไหมที่เป็นรหัส 3 นะครับ ตรงนี้เราอาจจะมองว่าเออมันอาจจะขึ้นแฟดก็ได้นะครับอาจจะขึ้นแฟดซึ่งนะครับแฟดก็ต้องขึ้นไป retest อย่างน้อยที่ 61.8 ใช่ไหมครับเนี่ยเนาะก็ 61.8 ก็น่าจะประมาณแถวๆเนี่ยครับ58,000นะครับอย่างน้อยๆ น่าจะถึงแถวๆนี้ครับอันนี้เป็นมุมมองหนึ่งนะครับแต่ถามว่าผิดได้ไหมเอานี้อาจจะปึ๊บแล้วลงต่ออาจจะเป็นแค่ซิกแซกแล้วผมนับตรงนี้ผิดก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับแต่ว่ามุมมองตอนนี้ที่ผมขอมองแล้วกันว่าผมเล่นตามนี้เพราะว่าการใช้ Elliott Wave เนี่ยคือการวางแผนแล้วเราต้องไล่ตามสมมติฐานของเรา จากนั้นเนี่ยเมื่อขึ้นไปทำ B เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องลุ้นแล้วว่ามันจะเป็นเราจะได้ดูต่อว่าโอเค B ของเราเนี่ยมันจะเลย 61.8 ไหมถ้าเลยเนี่ยโอเคตัว C เนี่ยขา C ที่จะลงมาต่อนะครับคือตรงนี้เนี่ยขา C ที่จะลงมาต่อนะครับนี่ขา C ที่ลงมาต่อตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ลึกมากแล้วนะครับนะอาจจะไม่ลึกมากแล้วขึ้นอยู่กับว่า B เนี่ย shoot ไปได้ถึงไหนนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดที่หลายๆ คนอาจจะพอ take profit ได้บางส่วนนะครับก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับลองไปวางแผนกันดูนะครับโอเค แต่ BTC ก็อย่างที่บอกไม่จำเป็นก็อย่าไปขายนะครับถ้าเกิดเงินเย็นๆก็อยู่กับมันไปยาวๆแล้วกันนะครับผมก็มันก็เป็นสิ่งที่มันจะหายากขึ้นเรื่อยๆตามในอนาคตนะครับตัวต่อมาก็คือตัว BNB นะครับ BNB เนี่ยก็ต้องบอกว่าทรงยังออกว่าสวยอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าก่อนที่มันจะ BTC ก่อนที่ตัว Bitcoin มันจะมีการตกลงมาใช่ไหมตัว BNB เนี่ยก็มันก็รีบ shoot ตัวเองขึ้นมาให้มันสูงไว้ก่อนใช่ไหมเพราะ Bitcoin ตกมาเนี่ยราคามันก็ไม่ได้ส่งผลต่อโครงสร้างหลักมันเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยตัวมันเองยัง sideway ออกข้าง ซึ่งถ้าเราจะเล่นจริงๆตอนนี้เนี่ยเรามองเป็นอะไรได้บ้างครับ สังเกตอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ BNB เข้าจากวัฏจักร BNB เนี่ยเข้าวัฏจักรขาขึ้นอย่างเดียวเนี่ยเป็น sideway ใช่ไหมครับออกข้างแล้วเป็นออกข้างที่บีบเข้าเรื่อยคืออะไร คือ low เนี่ยนะครับบีบเข้านะครับไม่ทำ low ต่ำสุดนะครับแต่ high เนี่ยก็ไม่ทำ low สูงสุดเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเราตีสามเหลี่ยมเลยครับเนาะอย่างนี้เนาะเนี่ยตีมาเลยปึ๊บนะครับเนี่ยลากจุดต่ำสุดชนจุดต่ำสุดนะครับเราจะพอเห็นกรอบคร่าวๆแล้ว ทีนี้เนี่ยตัวส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ากราฟเนี่ยมันอาจจะมีการวิ่งอยู่ใน channel นะครับวิ่งอยู่ในกรอบนี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับมีการเลือกทางนะครับ ซึ่งทางเลือกทางเนี่ยก็อาจจะขึ้นหรือจะลงก็ได้ เรารอเล่น breakout นะครับเรารอเล่น breakout แต่โดย bias ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันจะอาจจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับนี่เนาะเนี่ยแล้วก็ไปอย่างนี้มากกว่านะครับเพราะผมมองว่าตัว altcoin season น่าจะยังไม่จบนะครับเราเอาให้ปลอดภัยเนี่ยเราดูวิธีการเล่นที่มันเป็นการ pattern บางอย่างดีกว่าก็คือรอ breakout นะครับรอ breakout นะครับประมาณนี้ BNB ตัว Ethereum นะครับ Ethereum ก็อย่างที่บอกเหมือน BNB เป๊ะนะครับเหมือน BNB เป๊ะตรงที่ว่ามันมีการ shoot ราคาขึ้นไปสูงก่อนที่มันจะลงมานะครับก่อนที่มันจะลงมาเพราะว่าพอ BTC ตกเนี่ยมันลงมาไม่เท่าไหร่เห็นไหม EMA 200 รับอยู่หมด จุดหนึ่งที่ผมบอกทุกคนไว้ว่าเนี่ย EMA 200 เนี่ยใน ETH เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็รับได้อยู่ตลอดนะครับใน 4 ชั่วโมงนะครับนี่เนาะตอนนี้ก็ราคา shoot ขึ้นไปแล้วยืนเหนือ EMA 50 ไปแล้ว จุดที่เราเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นได้ตั้งนานแล้วใน ETH คือการตีกรอบแบบนี้นะครับนี่เนาะตีจุดต่ำสุดไปจุดต่ำสุดนะครับนี่เนาะนี่นะครับตืดลากยาวมานะครับแล้วก็เราก็แค่ copy ตัวนี้ใช่ไหม copy ตัวนี้ปุ๊บมาวางไว้ ตรงบริเวณ high นะครับนี่เนาะเราก็จะได้การวิ่งในกรอบ channel แบบหนึ่งละทีนี้เนี่ยเวลาเราเล่นเราก็เล่นอะไรครับยก high ยก low ไปนะครับนี่เนาะเนี่ยยก high ยก low มันยังไม่ทำ low ใหม่เราก็ไม่เป็นไรครับเราก็ปล่อยไป แล้วปกติพอเวลามันเบรกจากเทรนเดิมได้เนี่ยมันจะไปแรงนะครับมันจะไปแรงนะครับมันจะไปแรงออกไปแรงเลยนะครับก็เราก็มองไว้ว่าเป้าอย่างน้อยๆก็ 3,000 ใช่ไหม3,000นะครับก็ที่เราเคยคุยกันนะครับประมาณนั้นต่อมานะครับ ตัวต่อมาคือ XRP นะครับ XRP ต่อมาตัว XRP นะครับ XRP เนี่ยต้องบอกว่าย่อลงมาได้ค่อนข้างจะสวยนะครับเนี่ยเนาะก็จากที่ราคาเคยนะครับเนี่ยเนาะที่เราคุยว่าตัวนี้คือ 1 ใช่ไหมลง2นะครับเนี่ยลง 2 เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม A B C D E จากนั้นดีดขึ้นไปนะครับดีดขึ้นไปตรงนี้เนี่ยผมมองว่าตรงนี้เป็นเพียงการขึ้น 1 ย่อยนะครับของ wave 3 ใหญ่ 1 ย่อยนะแล้วลง 2 ลงมาตรงนี้เนี่ยถ้าเราวัด Fibo ใช่ไหมครับวัด Fibo ก็จะได้ประมาณนี้นี่นะครับก็ลงมาในโซน 61.8 78.6 นะครับนี่เนาะลงมาในโซนนี้แล้วเกิดอะไรเกิด rejection ที่ EMA 50 นะครับเกิด rejection ที่ EMA 50 เป็นจุดที่น่าสนใจไหมน่าสนใจถูกปะเนาะก็ถ้ายังไม่หลุดตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปเสี่ยงเล่นได้นะครับเสี่ยงเล่นได้นะก็ถ้าเกิดตาม trade setup แล้วกันเนาะก็ประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยย่อลงมาดู 4 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นว่านะครับกราฟเนี่ยก็มีการลงมานะปึ๊บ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 แล้วตอนนี้ถ้าเราตี trend line นะครับก็จะเห็นว่าอ่ะเหมือนจะเริ่มเบรกโครงสร้างได้แล้ว เราอาจจะรอ confirm เพื่อการเบรกก่อนไหมเบรกก่อนยืนให้ได้นะครับแล้วอาจจะไปได้นะครับนี่เนาะก็อาจจะรอ breakout นิดนึงนะครับตอนนี้ยังไม่เบรกเท่าไหร่นะครับรอ breakout หนึ่ง revisit นิดน้อยแล้วก็ไปต่อนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ breakout ก็แสดงว่าเออเราอาจจะมองเป็นเนี่ยยังมองเป็นมันวิ่งอยู่ใน channel ลงได้อยู่นะครับแต่ว่าก็เข้ามาในจุดสำคัญสำคัญหมดแล้วนะเนี่ยเนาะก็ลงมาในจุดสำคัญสำคัญที่เป็นแนวต้านหลักๆไว้หมดแล้วนะครับก็น่าจะโอเคนะครับตัวต่อมา ADA นะครับ ADA ก็เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ADA เนาะก็ มีการนะครับขึ้นไปนะครับพยายามขึ้นไป แล้วเนี่ยเราเหมือนเราจะเห็นเป็น strong B นะครับแล้วก็ลงมาลงขา C มาเรียบร้อยนะครับเนี่ยเนาะ A B C นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ย เราอาจจะมองได้ว่านะครับ ถ้าเราจะเลือกเล่น เราก็อาจตี trend line แบบนี้ไปเลยนะครับนี่เนาะตี trend line แบบนี้เลย ซึ่งตี trend line เสร็จปุ๊บก็เห็นแล้วนะครับว่ามัน breakout ออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ breakout ออกมาแล้วแล้วก็มองมาเป็นอะไรมองเป็น head and shoulder ก็ได้ถูกไหมก็คือเป็นนี้ปึ๊บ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 นะครับก็รอดูว่า neckline อาจจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ neckline เนี่ยนะครับนี่เนาะ neckline อาจจะอยู่ประมาณนี้ รอดูว่า break neckline ออกไปได้ไหมก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมแค่เป็น break trend line ที่เป็นแนวโน้มขาลงของมันเนี่ยได้ผมก็โอเคแล้วนะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะพอได้ไอเดียกันนะครับ แล้วก็เอาไปวางแผนต่อกันเองนะครับ กว่าผมจะลงคลิปนี้เนี่ยกราฟก็คงเป็นอดีตไปแล้วแหละนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้อะไรได้ต่อนะครับ ก็ได้แต่เพียงแบบเป็นแนวโน้มเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปคิดวิเคราะห์ต่อกันเองนะครับ ไปคุมความเสี่ยงกันเองนะอย่านะครับเล่นอะไรที่มันเกินตัวไปมากอย่า overtrade นะครับ overtrade คืออะไร overtrade คือการที่เราลงเงินเกินตัวแล้วเราไปเล่นเรารู้สึกกระสับกระส่ายนอนไม่หลับนะครับกลัวว่าเงินก้อนนั้นจะเสียไปชีวิตเราจะเดือดร้อน อันนั้นเขาเรียกว่า overtrade นะครับอย่าไปทำแบบนั้นนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วยังไงพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ